เอาละครับข่าวล่าสุดนะครับได้ข่าวว่าว้าแดงนะครับมีท่าทีที่จะถอนกำลังออกตรงดอยหัวม้าและก็ดอยหลวงนะครับซึ่งเป็นดอยที่ล้ำเข้ามาในเขตของ ไทยนะครับซึ่งเป็นเขตที่ เป็น ในส่วนที่ยังไม่ได้ปักปันเขตกันที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ดูจากละติจูดแผนที่นั้นนะครับก็ล้ำเข้ามาในเขตไทยประมาณ200-300 เมตรนะครับซึ่งมันก็ยังไม่เป็นที่ชัดเจนนะครับในบริเวณนั้นแต่ว่า ทางท่าทีพม่านะครับซึ่งมีการเจรจา กับว้าแดงนะครับหมายถึงว่าก็ได้ให้ส่งสัญญาณว่าควรจะมีการถอยกำลัง ออกตรงจุดนั้นนะครับแต่เขาก็นะครับมีการขอเวลาอีก3เดือนนะครับว่าจะมีการค่อยๆ ทยอยนะครับค่อยๆทยอยถอยออกมาในจุดที่เป็นข้อพิพาทระหว่างกันนะครับ แต่ว่าในจุดนี้นะครับทางว้าแดงเขาก็ได้มีการส่งสัญญาณถึงว่าการถอยนั้นนะครับไม่ใช่การยอมแพ้หรือว่าไม่ใช่เป็นการที่จะทำให้ว้าแดงนั้นนะครับมีการก็เรียกว่าสยบยอมไทยแต่ประการใดแต่ว่าเป็นลักษณะของการถอยที่มี ความเป็นศักดิ์ศรีของว้าแดงนะครับหมายถึงว่าว้าแดงเนี่ยเขาก็เป็น ชนกลุ่มน้อยที่อยู่ในพม่านะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นรัฐนะครับแต่ก็มีความ เป็นอิสระในตัวเองนะครับแล้วก็การถอยนี้นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับว้าแดงที่มีมา ยาวนานนะครับเพราะว่าจุดตรงนั้นนะครับเป็นจุดที่ทาง ว้าแดงนะครับได้ทำมีการอาศัยทำมาหากินแล้วก็เชื่อมต่อกับไทยมาตลอดนะครับโดยเฉพาะว้าแดงเนี่ยก็มีลูกมีหลานที่มาเรียนที่ไทยนะครับแล้วก็มีการมาทำมาหากินที่ไทยเข้ามาในไทยนะครับแล้วก็มีการใช้เส้นเขาตรงนั้นนะครับในการติดต่อสื่อสารในระหว่างไทยเหมือนกับว่าเป็นความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันนะครับแต่ถ้ามีการต่อสู้กันนะครับเขาก็จะ เหมือนกับว่าหมดนะครับทางที่จะไปสัมมาหากินหรือว่ามีการ ประสานเชื่อมต่อระหว่างชนชาติในพื้นเมืองของว้าแดงเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจุดนั้น ก็เป็นจุดที่มีการทำมาค้าขายนะครับซึ่งอาจจะหมายถึงเรื่องของยาเสพติดด้วยก็ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับทางรัฐบาลไทยก็ให้โอกาสนะครับผมคิดว่าให้โอกาสเพราะว่าจากการที่ขีดเส้นตายวันที่18นะครับ18เดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับถ้าหากว่า ว้าแดงไม่ออกนะครับ จากการนี้ส่งสัญญาณของกองทัพบกนะครับและว่ากองทัพไทยนี่ก็มีการเตรียมพร้อมเต็มที่ในการที่จะทำให้จุดตรงนั้นนะครับเป็นจุดที่ปลอดจากกองกำลังใดๆทั้งสิ้นครับซึ่งเข้ามาตั้งอยู่ในกลุ่มบริเวณนั้นนะครับแม้ว่าจะมีการตั้งมานานนะครับตั้งแต่สมัยขุนสามีอิทธิพลในตรงนั้นนะครับซึ่งก็เป็น จุดที่เป็นจุดเขาเรียกว่า buffer state นะครับหรือว่าเป็นจุดกันชนและกันชนนะครับซึ่งไทยก็รู้เห็นมาตลอดนะครับเพราะว่าไม่อยากให้มีปัญหาตรงนั้นแต่เมื่อมีข่าวมาใช่ไหมครับ มีข่าวมามีการรับรู้ของประชาชนนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ยอมไม่ได้นะครับเพราะว่าในเรื่องนี้บางทีก็เป็นเรื่องของความมั่นคงของประเทศนะครับแม้ว่าจะเป็นเคยเป็นรัฐกันชนของ กลุ่มขุนสานะครับในสมัยนั้นซึ่งพม่าตอนยุคนั้นก็จะเหมือนเป็นยุคที่เราอาจจะมีความสุ่มเสี่ยงในการที่จะทำให้พม่านั้นนะครับรุกล้ำเขตแดนแต่ว่าณจุดนี้ก็เป็นจุดที่ทางว้าแดงนั้นครับใช้เป็นที่อยู่แทนขุนสาซึ่งเขาก็อ้างว่าแต่ก่อนนี้ขุนสาก็เคยอยู่นะครับอยู่มานานก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับมันก็จริงนะครับมันก็จริงเพราะว่าคงจะเป็นจุดนี้ที่ทำให้รัฐบาลไทยยุคก่อนๆนั้นนะครับอาจจะไม่ได้ไปแตะจุดนี้เพราะว่าว้าแดงนะครับก็ยังทำมาค้าขายกับไทยนะครับแล้วอีกอย่างทางด้านของว้าแดงก็จะมีเรื่องของ รัฐไทยใหญ่นะครับรัฐไทยใหญ่หรือว่าทางอะไรกันทางโกกั้งนะครับซึ่งเป็นการถ่วงดุลกันอยู่นะครับในส่วนนี้นะครับผมคิดว่ามันก็คงเป็นเรื่องของการเจรจากันนะครับเพราะว่าในเขตชายแดนเนี่ยถ้ารบกันมันก็จะมีทั้งดีทั้งเสียนะครับ มีการดีคือ ทหารไทยนะครับก็จะได้มีการใช้กำลังตรงจุดน้ำอย่างเบ็ดเสร็จนะครับเพราะว่า ว้าแดงเขาคงจะคิดทบทวนดูว่าถ้าหากมีการรบกันนะครับเขาเองก็จะมีการสูญเสียนะครับอย่างมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความเดือดร้อนของชนกลุ่มน้อยนะครับในกลุ่มว้าแดงเองนะครับการทำมาหากินนะครับ แล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ฐานที่มั่นต่างๆที่เขามีอยู่นะครับก็จะถูก mark ไว้นะครับ mark ไว้แล้วก็อาจจะมีการถล่มทำลายเสียหายแล้วก็แทนที่ว้าแดงก็จะมีการก่อร่างสร้างตัวนะครับมีการที่จะค่อยๆสะสมอาวุธสร้างบารมีสร้างกำลังขึ้นมาในอนาคตอาจจะสูญเสียไปเพราะว่ากองทัพไทยเพราะว่ามันเทียบกันไม่ได้นะครับเพราะว่า กองทัพไทยเป็นประเทศนะครับที่มีความมั่นคงนะครับมีทั้งฐานทัพเรือทัพอากาศทัพบกนะครับมีอาวุธยุทโธปกรณ์มากมายทั้งอาวุธที่ สั่งเข้ามาจากต่างประเทศและอาวุธที่ไทยผลิตเองนะครับซึ่งไทยนั้นมีศักยภาพเพียงพอในการผลิตอาวุธเองนะครับอย่างที่ ประเทศอื่นนี้นะครับค่อนข้างจะหาได้ยากเพราะว่าไทยนี้นั้นนะครับมีกองกำลังทหารที่มีฝ่ายวิศวกรรมหรือว่าฝ่ายเทคโนโลยีด้านการผลิตนะครับซึ่งก็ถ้าหากว่าได้รับงบประมาณจากรัฐบาลไทยมากเพียงพอก็คงจะทำให้ผลิตออกได้ซึ่งมีหลายอย่างที่จะต้องผลิตเป็น B70 นะครับเสื้อส่งออกก็มีนะครับในส่วนนี้นะครับว่าเองก็คงจะคิดถึงจุดนี้ว่าถ้าหากว่ามีการต่อสู้กันนะครับมันทำให้ว้าแดงนี้สูญเสียอย่างหลายอย่างนะครับและอีกอย่างว้าแดงนะครับ มันก็ไม่ใช่เป็นประเทศเป็นเพียงชนกลุ่มน้อยอิสระนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพม่าแล้วก็เป็นชนเผ่านะครับในอยู่ในตอนเหนือตอนทิศตะวัน ออกนะครับของพม่านะครับแล้วก็อยู่ตอนเหนือของไทยนะครับในเขตบริเวณที่แม่ฮ่องสอนนะครับ ก็คงทำให้ว้าแดงนั้นนะครับก็คือ ยอมถอยกำลังแต่การถอยนี้นะครับก็ไม่ได้ว่าจะถอยทีเดียวนะครับยังต้องอาศัยเวลาอีกระยะเวลา3เดือนนะครับ ในการที่จะทบทวนนะครับหาทางที่จะไปอย่างละมุนละม่อมแต่ว่าในจุดนี้นะครับไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นการที่จะโอนอ่อนผ่อนปลนนะครับกับไทยนะครับซึ่งเป็น ประเทศที่ เขาในพึ่งพาอาศัยกันนะครับ แล้วก็เป็นการมองระยะยาวนะครับ เพราะว่าอีกอย่างจีนเองก็คงจะ มีการตักเตือนว้าแดงว่านะครับ ก็คือถ้าหากว่าว้าแดงสู้กับไทยเนี่ยนะครับ จีนก็จะไม่ช่วยนะครับว้าแดง เพราะว่าอะไรจีนก็มีสัมพันธภาพที่ดีกับประเทศไทยนะครับ เพราะว่าจีนก็กำลังต้องการใช้ไทยเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่ ในการแผ่ขยายอิทธิพลนะครับ เพื่อต่อต้านการแผ่ขยายอิทธิพลของทางตะวันตก หรือว่าทางอเมริกาใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าไทย รบว้าแดงถือว่าว้าแดง ได้มีจีนช่วยนะครับ จีนก็จะเสียความเชื่อมั่นนะครับ ในกรณีที่ไทยนั้นนะครับ ก็จะคือหันไป ซบทางฝ่ายอเมริกา เพราะว่าอเมริกาเนี่ยเขาก็จ้องอยู่ ถ้าหากว่า มีการรบกันระหว่างชายแดนใช่ไหมครับ ทางพม่าก็อาจจะ วางตัวเป็นกลางก็จริง แต่ว่าทางจีนนี่คงจะมีการ support อาวุธ เพราะอาวุธที่ได้มาทุกอย่างนั้นก็เป็นอาวุธที่มาจากจีนทั้งหมดนะเพราะว่าว้าแดงเขาก็เป็นรัฐกันชนอิสระที่ต้องการ อาวุธยุทโธปกรณ์เขาก็มีการค้าขายกับจีนนะครับ จีนก็มีการส่งอาวุธให้นะครับ แล้วก็ใช้ในการป้องกันตัวเองแม้แต่ว่ากองกำลังของคุณสานะครับ ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ใช่ไหมครับ ซึ่งรัฐฉานนี่ก็จะมี ว้าแดงก็อยู่ทางฉานเหนือนะครับฉานเหนือก็จะมีว้าแดงเหนือว้าแดงใต้ แต่จุดที่เป็นปัญหากับไทยคือจุดที่เป็นว้าแดงใต้นะครับ ก็คงจะมีกำลังส่วนหนึ่ง แต่ว่าอาจจะไม่เพียงพอนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น ที่จีนส่งอาวุธมาให้ก็จะเป็นว้าแดงเหนือนะครับ แต่ก็เขาก็มีการเชื่อมกันนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่ามีการรบกันใช่ไหมครับ ทางด้านขุนสาทางด้านของเจ้ายอดศึกนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าแห่งรัฐฉานนี่ผมว่าก็คงจะได้โอกาสนะครับ ได้โอกาสที่จะโจมตีนะครับ โจมตีทางว้าแดงแล้วก็ชิงดินแดนกลับคืนมา เพราะว่า รัฐฉานตัวนี้นะครับก็ มีการอ่อนแอลง นับตั้งแต่มีการยุบกองกำลังของขุนสาลงนะครับ ซึ่งยอมสยบกับพม่านะครับ ก็ทำให้ พม่านั้นนะครับ ก็คือว่าไม่มีศัตรูนะครับ หรือว่ารัฐฉานก็เป็นรัฐที่อยู่ใน ก็เรียกว่าเป็นรัฐที่มีความอ่อนกำลังลงนะครับ ซึ่งทำให้พม่านั้นนะครับ มีความ เรียกว่าสบายใจมากขึ้น แต่ว่ารัฐฉานก็กำลังขยายอิทธิพลเหมือนกันนะ เพราะว่าเมื่อมีว้าแดงมาก็ทำให้อิทธิพลของรัฐฉานก็ลดลงนะครับทำให้โอกาสที่รัฐฉานจะกลับมาเหมือนเดิมนั้นคงยาก แต่ณนั้นรัฐฉานก็ เคยเป็นรัฐที่ ไทยเนี่ยช่วยเหลือมาตลอดนะครับ ซึ่งจะเห็นอาจจากอ่านประวัติศาสตร์หรืออ่านใน เอกสารลับหรือว่าเป็น ทหารคุยกันนะครับเขาก็จะมารัฐฉานเนี่ยเขาจะเป็นคนกลุ่มน้อยที่มี วัฒนธรรมประเพณีสีผิวนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีการเคารพรัฐในหลวงรัชกาลที่ 9 มากๆนะครับ โดยเฉพาะเจ้ายอดศึกนะครับ ซึ่งก็จะนำเอาเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงหมายถึงว่ามีการพึ่งตนพึ่งตนเองนะครับทำมาหากินด้วยตนเอง แล้วก็มีการ ไม่ ไม่มีการผงเฟ้อนะครับแล้วก็ใช้เรื่องของการเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชนะครับช่วยตัวเองทางด้านเจ้ารู้สึกท่านก็ เหมือนกับว่าเป็นคนไทยนะครับเป็นคนไทยที่มีความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่9ก็ท่านก็เอาแนวทางนี้มาทำนะครับทำให้เกิดนะครับมีความ เรียกว่ามีความเคารพนะครับต่อในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็จน ปัจจุบันก็มีการ ความเคารพต่อในหลวง รัชกาลที่10ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เจ้ายอดศึกนะครับได้ มีความเขาเรียกว่ามีความเคารพนอบน้อมนะครับพระมหากษัตริย์ไทยนะครับทีนี้นะครับถ้าหากว่าว้าแดงจะเปิด ชายแดน รบกับไทยนะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องคิดหนักนะครับเพราะว่าไทยนั้นคงจะเอาจริงนะครับซึ่งถ้าหาก18นี้ไม่มีการ ตัดสินใจนะครับหรือว่าท่าทีว้าแดงถ้าหากไม่มีการแสดงท่าทีที่ เปลี่ยนแปลงว่าจะ มีการย้ายออกนะครับทหารไทยก็คงจะใช้กำลังแต่ว่า ตรงนี้ก็ว้าแดงก็ตัดสินใจว่าขอเวลา3เดือนใช่ไหมครับในการ ย้ายออกนะครับซึ่งการย้ายนี้นะครับก็ไม่ใช่เป็นการยอมแพ้นะครับเพราะว้าแดงเขาคงจะเป็นว่าขอให้ศักดิ์ศรีให้หน่อยนะครับเพื่อศักดิ์ศรีให้ด้วยนะครับไม่มีการ ยอมแพ้แต่มีการยอมตามไทยขอร้องเพราะว่าตรงนั้นก็ยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าไม่ชัดเจนไม่มีการว่าเป็นดินแดนฝ่ายใดแต่ก็รู้ว่าเป็นดินแดนที่มีความก้ำกึ่งกันระหว่างตรงนั้นนะครับซึ่งเป็น ดอย หัวม้านะครับแล้วก็ดอยหลวงนะครับตรงมาดูนั้นแล้วก็ในเขตชายแดนหลายจุดนะครับ นี่ก็ทำให้นะครับไทยก็มีความผ่อนคลายลงมากขึ้นนะครับซึ่งกองเชียร์แต่ละฝ่ายนะครับอย่างเช่นมีทหารว่าบางคนก็บอกว่าพร้อมรบนะครับถ้ารบก็จะลุกเข้ามานะครับเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนตรงนั้นอันนี้ก็เป็น เรื่องของเขาเรียกว่าเป็นทหารชั้นผู้น้อยนะครับที่อาจจะมีการพูดออกทางโซเชียลมีเดียนะครับมีการโจมตีกันบ้างนะครับในส่วนนี้ส่วนไทยนั้นนะครับเมื่อมีการ ท่าทีออกมาของว้าแดงว่าจะมีการ อ่อนกำลังลงนะครับในตัวหลักของกองทัพนะครับเขาก็ต้องมีการเสริมทัพเพื่อตรึงกำลังไว้นะครับเพราะว่าโดยหลักแล้วนะครับเมื่อมีการชายแดนที่มีปัญหาระหว่างกันก็มีการตรึงกำลังนะครับมีการเคลื่อนอาวุธยุทโธปกรณ์ไป ให้เกิดความพร้อมนะครับแม้ว่าจะไม่มีการรบนะครับแต่ว่าโดยหลักของการทหารเนี่ยเขาต้องมีความพร้อมทุกเมื่อนะครับแล้วก็รอผู้บังคับบัญชาสั่งการเพื่อที่จะรบได้เต็มที่นะครับแม้รบก็จะรบอย่างเต็มที่นะครับเพื่อความพร้อมแล้วก็ศักดิ์ศรีของทหารไทยด้วยเช่นกันนะครับจุดนี้ทำให้ก็เกิดความผ่อนคลายไปนะครับ ก็คือในส่วนตัวผมนะครับก็คือในจุดนี้ก็เป็นจุดที่ดีนะครับเพราะว่าว้าแดงนะครับก็อย่างน้อยก็ไม่ทำให้เกิดการรบนี่นะครับแม้ว่าไทยจะชนะ 100% ใช่ไหมครับแต่มันก็จะมีปัญหานะครับเรื่องของการสูญเสียนะครับเช่นว้าแดงก็จะมีการสูญเสียนะครับทำให้และอีกอย่างไทยเอง ไทยก็มีความกังวลว่านะครับว้าแดงเนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อยนะครับแต่ว่าในทางกฎหมายก็เป็น ประเทศพม่านะครับเป็นประเทศพม่าในเขตถ้าไทยจะลุกล้ำเข้าไปในบริเวณนั้นนะครับจะส่งเครื่องบิน F-16 ส่งกริฟฟินเข้าไปนะครับส่งเรื่องของมันก็จะเป็นการไปลุกล้ำพม่านะครับซึ่งก็จะทำให้เกิดในเรื่องของ ก็เรียกว่าพันธกรณีกับต่างประเทศนะครับซึ่งมีการลุกล้ำชายแดนเข้าไปทำให้เกิดเรื่องของ การติดติงกันนะครับในระหว่างวิธีระหว่างประเทศเพราะว่า มันเป็นเหมือนกับว่าบ้านพม่านะครับถ้าพม่าจะอยู่เฉยๆนะครับแล้วก็จะไม่มีท่าทีมันก็จะไม่เรียกว่าไม่สมควรนะครับแล้วก็มีความเกรงใจกันในจุดนี้อยู่นะครับอีกอย่างนะครับถ้าหากรบกันนะครับมันก็จะมีการ ผลกระทบนะครับของชายแดนไทยด้วยนะครับเช่นเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของการค้าขายนะครับเพราะว่า อาวุธนะครับที่ตกเข้ามาในเขตไทยเนี่ยก็จะมีมากนะครับโดยเฉพาะว้าแดงมีทุกอย่างนะครับมีทั้งเฮลิคอปเตอร์มีรถถังมีจรวดนำวิถีมีจรวดประทับบ่านะครับมี RPG มีโดรนนะครับแล้วก็มีต่างๆมากมายมันก็จะ มาทำให้เรื่องของเมืองในเขตบริเวณนั้นนะครับกระทบโดยตรงแล้วชาวบ้านก็จะเดือดร้อนนะครับเดือดร้อนมากๆเลยนะครับเพราะว่า อีกอย่างนะครับ ในจุดนี้ถ้ารบกันยืดเยื้อนะครับไม่สามารถที่อยู่ ในระยะอันสั้นได้นะครับ มันก็ทำให้ประเทศที่3นะครับอย่างเช่นประเทศทางยุโรปนะครับอาจจะมีการแสดงท่าทีสนับสนุนไทยเต็มที่แบบนี้นะครับแล้วก็เมื่อมีการท่าทีใช่ไหมครับจีนซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับทางตะวันตกก็จะมีการแสดงท่าทีนะครับว่าอาจจะสนับสนุนนะครับทั้งสองฝ่ายหรือว่าอาจจะมีการเจรจาหรืออาจจะส่งอาวุธให้ว้าแดงเงียบๆนะครับแต่ผมว่าจีนก็คงจะไม่ทำเพราะว่าจีนนี้เขาจะเป็นคนประเทศที่มีค่อนข้างจะมีความคิดละเอียดรอบคอบนะครับแล้วก็มีความลึกซึ้งอยู่พอสมควรนะครับเท่าที่สังเกตว่า สีจิ้นผิงเนี่ยเขาจะไม่ค่อยผีผามในการช่วยใครหรือว่าในการแสดงออกแบบเปิดเผยใครเขาจะเป็นคนที่มีความระมัดระวังนะครับเพราะว่าไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มหาอำนาจของเขานะครับแล้วก็ว้าแดงก็เป็นประเทศเกิดใหม่นะครับไม่ใช่ประเทศเป็นชนกลุ่มน้อยเกิดใหม่ซึ่งเป็นระบบของจีนแล้วก็เป็นประเทศที่เป็นชนกลุ่มน้อยที่นำเอาแนวทางของจีนเนี่ยมาใช้แล้วก็ปกครองแบบจีนนะครับรวมถึง ลัทธิต่างๆที่เป็นระบบนะครับการหล่อเลี้ยงก็จะมาจากประเทศจีนแม้พม่าก็คงจะ ไม่กล้าทำอะไรมากนะครับคงจะยืนดูแล้วก็อาจจะทำ ทีท่าว่า ทั้งสองฝ่ายนี้ให้สงบด้วยกันนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับในส่วนนี้นะผมว่านะครับทีนี้นะครับก็ ผมคิดว่าก็คงจะต้องรอดูอีกนะครับว่าในช่วงที่จะถึง3เดือนนี้นะครับ เขาจะมีการเคลื่อนกำลังหรือไม่นะครับมีการเปลี่ยนถ่ายกำลังหรือว่ามีการย้ายฐานต่างๆลงไปหรือไม่นะครับแล้วก็ท่าทีของว้าแดงนะครับต่างๆในต่างๆนี้นะครับก็จะทำเรียกว่าอ่อนตัวลงหรือไม่หรือว่าอาจจะมีกองกำลังที่ ซุ่มหรือว่าตั้งฐานกำลังอยู่ในจุดนั้นอีกหรือไม่นะครับ ก็คงทำให้บรรยากาศนี้ดีขึ้นนะครับในส่วนนี้คงจะไม่มีอะไรนะครับอย่างเช่น ผมไปประชุมที่กรุงเทพเมื่อ 2-3 วันก่อนผมก็เจอน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นพยาบาลทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแม่ฮ่องสอนนะครับเขาก็ บอกว่าเขาก็ยังปกตินะครับไม่มีอะไรที่ตึงเครียดข่าวคราวก็คงจะมาจากโลกโซเชียลนั้นเป็นส่วนมากนะครับในเรื่องของในพื้นที่ก็ยังปกตินะครับถ้ามีการทำมาหากินนะครับยังไม่มีอะไรมากมายนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ทำให้คิดว่าน่าจะเป็นการดีที่ไม่มีการรบกันนะครับแต่ว่ากองเชียร์ไทยก็ คิดว่านะครับอยากให้มีการรบนะครับมีการรบให้เด็ดขาดนะครับแต่ในทางทหารนะครับผมเชื่อว่าการเจรจานะครับเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับแม้ว่าจะเกิดการรบกันนะครับรบพุ่งไปสักระยะหนึ่งนะครับเกิดการเสียหายนะครับฝ่ายนั้นเสียเปรียบนะครับก็จะมีการเจรจาว่าอาจจะหยุดไหมยอมไหมถอยไหมนะครับถ้าไม่ถอยก็เอาอีกนะครับถ้าไม่ถอยก็เอาอีกนะครับแล้วก็ถ้ารบกันมากๆก็ต้องทำให้เด็ดขาดนะครับแต่ว่าในการระหว่างการรบนั้นนะครับ ธรรมดามันก็จะมีการ มือที่3มันเรียกว่าผู้เป็นคนกลางนะครับมาช่วยไกล่เกลี่ยส่งสัญญาณนะครับแล้วก็แสดงท่าทีในการให้เกิด ความเขาเรียกว่า ความตึงเครียดลดน้อยลงนะครับมีการเจรจามีการรบไปด้วยเจรจาไปด้วยเพราะการรบก็คือการเจรจาครับการรบที่ดีที่สุดนะครับที่ไม่ต้องสูญเสียคือการเจรจานะครับการเจรจายอมไม่ได้ก็ยอมนะครับยอมไม่ได้ก็ต้องรบนะครับแต่ถ้ายอมไม่ได้แล้วนะครับมันมีการสูญเสียมีคิดดูแล้ว มันมีการสูญเสียมากกว่าก็คืออาจจะชะลอไปก่อนนะครับอาจจะเลิกคุยจุดนี้ไปก่อนนะครับ ในส่วนนี้นะครับซึ่งที่จริงเรื่องของปัญหาชายแดนนะครับมันก็ไม่ใช่มีเฉพาะจุดนี้นะครับมันมีปัญหาเยอะนะครับมีหลายแห่งนะครับทั้ง มีชายแดนที่เป็นก้ำกึ่งระหว่างลาวนะครับเขมรนะครับพม่านะครับแล้วก็มาเลเซียมันก็ไม่ใช่มีเฉพาะจุดนี้นะครับแต่ว่าจุดนี้เนี่ยมันเป็นข่าวนะครับซึ่งข่าวนี้ผมก็ ยังงงอยู่ว่ามันมาจากที่ไหนนะครับโดยเฉพาะตอนแรกก็เอามาจากสำนักข่าวอิรวดีของพม่านะครับซึ่ง พม่าเขาก็ออกข่าวว่าได้ข่าวจากไทยนะครับส่วนไทยก็ยังไม่รู้นะครับรัฐมนตรีกลาโหมของไทยก็ไม่รู้อาจจะมีการปล่อยข่าวเพื่อกลบเกลื่อนข่าวอื่นหรือไม่อันนี้ผมก็มีความสงสัยในส่วนตัวนะครับสงสัยว่า มันน่าจะ มีการปล่อยข่าวเพื่อกลบเกลื่อนข่าวอื่นอาจจะเป็นได้เพราะว่าที่จริงข่าวนี้มันก็จะมี เหตุการณ์นี้มันก็มีมานานนะครับอยู่มานานนะครับเป็นหลายสิบปีนะครับเพราะว่าไทยก็ถือว่าเป็นรัฐกันชนนะครับมันก็ยังไม่ชัดเจนก็ยังพึ่งพากันอยู่นะครับอาจจะมีการกลบเกลื่อนข่าวเรื่องของ อื่นๆไหมนะครับอันนี้ก็ มีการวิเคราะห์ไปหลายด้านนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ MOU44 นะครับอาจจะมีหรือไม่อันนี้ก็เป็นส่วนที่ผมคิดว่าน่าจะมีส่วนหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีเหตุใดอื่นนะครับโดยเฉพาะที่เป็นข่าวออกมานะครับแต่ยังไงนะครับเมื่อเป็นข่าวแล้วนะครับก็ทำให้ว้าแดงนี้นะครับ ก็ออกมาแถลงการช่วงที่ผ่านมานะครับโดยมีการออกมาสามภาษาว่าไทยนะครับไม่ต้องการว้าแดงไม่ต้องการรบกับไทยนะครับแล้วก็ไทยก็จะเป็นประเทศที่เป็นมิตรภาพที่ดีกับว้าแดงแล้วก็ว้าแดงก็ไม่เคยคิดรบกับไทยด้วยไทยก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีก็ทำให้การตึงตัวนี้อ่อนตัวลงนะครับแต่เมื่อ18 ธันวามันเป็นเส้นตายใช่ไหมครับ ว้าแดงเขาก็ต้องถอยไม่ถอยก็ ต้องมีท่าทีออกมาก็ทำให้มีข่าวนะครับว่ามีการเจรจากันแล้วก็ว้าแดงยอมที่จะถอยแต่ว่าขอเวลา3เดือนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวคืบหน้านะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับก็ถือว่าขอบคุณนะครับ เพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็ที่ถ้าหากว่ามีคอมเมนต์นะครับที่จะเพิ่มเติมจากผมพูดก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับถ้าหากว่าท่านชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดคอมเมนต์นะครับแล้วก็ถ้าหากจะเป็น กำลังใจให้ผมนะครับก็อาจจะมี ของขวัญเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจให้ในการทำคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ